สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะคลิปนี้เนี่ยนะฮะจะขอมาพูดหน่อยนะฮะเรื่องการไลฟ์สดนะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเพื่อนๆเข้ามาเห็นที่ผมทำคลิปไว้นะครับเรื่องที่ผมผ่านโฆษณาใน stream นะครับก็คือผมผ่านภายใน2วัน 60,000 นาทีนะครับไม่ได้ไลฟ์สด ผมก็เลยกังวลว่าเฮ้ยเพื่อนๆเนี่ย จะไม่ไลฟ์สดหรือเปล่านะครับ นะฮะจะไม่ไลฟ์สดหรือเปล่ารอแต่ AI ดันหรือเปล่าผมค่อนข้างกังวลตรงนี้นะครับผมจะพูดอย่างนี้นะเพื่อน ตั้งแต่ เพจเนี่ยที่ผมใช้นะฮะตั้งแต่ต้นจนถึง วันที่ผมยังไม่ได้ผ่านเกณฑ์นะฮะผมทำคลิปสั้นคลิปยาวเกือบ2เดือนนะครับเพื่อนๆผมได้นาทีอยู่ที่ประมาณ 6,000 ถึง 8,000 นาที เกือบ2เดือนนะเพื่อนซึ่งมันผมคิดว่ามันค่อนข้างน้อยมากมันช้ามากน้อยมากนะครับ นะฮะ ตอนนั้นเนี่ยผมอะมุ่งเฉพาะเพื่อนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนผ่านเกณฑ์ก่อนผมคิดว่านาทีอะน่าจะทำไม่ยากนะฮะนะครับ นะฮะถ้าคลิปใดคลิปหนึ่งมันปังอะนาทีน่าจะวิ่งเร็วผมเข้าใจอย่างนั้นนะฮะแต่ถ้าเพื่อนๆนะครับใครที่นาทีน้อยๆนะเพื่อนให้เพื่อนๆไลฟ์สดสะสมนาทีไปเรื่อยๆนะครับจาก2วันที่ผมไลฟ์สดนะครับล่าสุดในเมื่อวานนะครับผมไลฟ์ไป4ชั่วโมงเต็มเต็มเปี้ยเลยนะ4ชั่วโมงกับอีกไม่กี่นาทีแล้วก็วันก่อนก็4ชั่วโมงคือผมจะบอกว่า2วันที่ผมไลฟ์นะครับ8ชั่วโมงเนี่ยนะฮะนาทีมันพุ่งขึ้นเยอะมาก เยอะมากๆหลายพันนาทีเลยนะครับหลายพันนาที ผมก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆว่า เพื่อนๆต้องไลฟ์สดด้วยสะสมนาทีไปเรื่อยๆเราไม่รู้ว่าคลิปที่เราทำเนี่ยมันจะปังตอนไหนแล้วถ้า AI นำส่งให้กับเพื่อนแล้วมันเป็นคลิปที่แบบไม่น่าสนใจอ่ะเพื่อนๆ มันจะปังไหม มันไม่ปังบางทีมันนำส่งแล้วนะ แต่พอนำส่งไปปุ๊บเนี่ยการดูมันดูไม่จบคลิปหรือดูไม่ครบ3นาที เพื่อนๆปัดทิ้งปัดทิ้งนั่นแหละบางที AI มันเข้าแล้วเราก็ไม่รู้นะครับ นะฮะเราก็เลยผมก็เลยมาพูดหน่อยแหละว่าเพื่อนๆต้องไลฟ์สดสะสมนาทีไปด้วยนะครับนะฮะ นะฮะเพื่อนๆนะครับสำคัญมากนะครับเพื่อนๆอย่ารออย่าทำเหมือนผมนะเกือบ2เดือนผมได้แค่ 6,000 ถึง 8,000 นาที นะครับ และให้ไลฟ์สดเพราะล่าสุดเนี่ยผมไลฟ์สดแล้วมีประวัติมีผลงานให้เพื่อนๆนะครับมาพูดให้เพื่อนๆฟังแล้วนะฮะว่าหลายพันนาทีเลยนะเพื่อนๆนะครับเดิมเนี่ยนาทีผมนะที่ผ่านเกณฑ์นะครับอยู่ที่ประมาณ 66,000นะครับแล้วก็ผ่านมา 2-3 วันนี้นะฮะมันขึ้นแสนกว่า นะฮะนะครับแต่ผมไปดูการเข้าถึงคลิปที่ผมไลฟ์สดเนี่ยมันหลักพันหลายพันมากนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็จะมาฝากให้กับเพื่อนๆนะครับว่าให้เราสะสมไลฟ์สดไปด้วยนะครับใครที่ไม่กล้าออกกล้อง นะครับผมก็จะแนะนำอย่างนี้นะใครที่ไม่กล้าออกกล้องนะฮะลองฟังดูนะฮะ ให้เราหาเรื่องมาแค่เรื่องเดียวพอหาเรื่องเดียวมาแค่เรื่องเดียวพอนะครับ ให้เราเปิดไลฟ์สดนะครับ และพูดเลย พูดที่ตัวเองจะมาพูดที่ตัวเองเข้าใจพูดไปนะครับไม่รู้กี่นาทีนะผมอยากให้สัก3นาทีก่อนหรือ1นาทีก็ได้ให้เพื่อนๆพูดไปพูดจบปุ๊บเพื่อนๆกดปิดไลฟ์สดเลย เพื่อนๆจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำสำเร็จแล้วโอเค จากนั้นเพื่อนอัพนาทีขึ้นอัพนาทีขึ้น เพื่อนๆก็ต้องทำให้มันสำเร็จพอเพื่อนๆทำสำเร็จหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อนๆจะมีความมั่นใจขึ้นว่าเฮ้ยฉันทำสำเร็จแล้วนะอย่างน้อยฉันก็ถ่ายสำเร็จแล้วแต่นั้นเพื่อนๆจะขยายเพื่อนๆต้องไปหาเรื่องมาหาเรื่องเพิ่มเรื่องแรกเพื่อนๆทำสำเร็จแล้วลองสัก2เรื่องดูสิเพื่อนก็พูดไปเพื่อนๆไม่ต้องครั้งแรกเนี่ยยังไม่ต้องสนใจว่าใครจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาให้เพื่อนพูดเรื่องที่เพื่อนๆเนี่ยจะพูดนะครับแล้วก็ปิดไลฟ์สดให้จบ นะครับ จากนั้นเพื่อน เพิ่มเรื่องขึ้น แล้วนาทีมันจะเพิ่มขึ้นแล้วนะ กว่าเพื่อนๆจะพูดจบสมมติว่าเพื่อนจะพูด3เรื่องใช่ไหมกว่า3เรื่องนี้จบนะ ผมเชื่อว่ามีเพื่อนๆเข้ามาทักทาย พอเพื่อนๆพูดไปสักหนึ่งเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองใช่ไหมเพื่อนเข้ามา เพื่อนก็ทักทายเพื่อนว่าสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างคุยกันนะฮะเพื่อนๆก็พูดเล่าต่อแล้วก็มาคุยกันมาแชร์กันสิเรามีเรื่องอะไรเรามีเราเจออย่างนี้นะเพื่อนๆเจอด้วยไหมนะครับนะฮะหรือมีอะไรปรึกษากันแลกเปลี่ยนกันนี่เพื่อนๆเพื่อนๆต้องคุยอย่างนี้แล้วมันก็จะมีความมั่นใจขึ้นเพื่อนจะกล้าขึ้นเพราะไลฟ์สดเนี่ยมันจะมีเครื่องมือตัวนึง โฆษณาเขาเรียกอะไรโฆษณาในไลฟ์สดอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดนะอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆเกี่ยวกับการไลฟ์สดนะครับ ตัวนี้มันจะเก็บนาทีจากการไลฟ์สดไปด้วยนะเพื่อนๆโอเคนะครับเพื่อนๆต้องสู้ๆนะต้องกล้าไลฟ์สดนะครับเพื่อนๆเริ่มจากนาทีน้อยๆก่อนนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ